สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ เช้าวันนี้ฝนบ้านป้าแมวก็เริ่มหยุดตกแล้วก็ลดลงแล้วนะคะ FC ค่ะป้าแมวก็ได้กู้บอนสีเป็นบางต้นเป็นบางชนิดที่เก็บมา ไว้แบ่งปันให้ FC ได้นะคะ ต้นไหนที่ไม่ได้ก็คือก็ต้องตัดใบทิ้งหมดเลยเพราะว่า กระถางมันลอยขึ้นมาแล้วก็ ถ้วยก็คว่ำไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะแนะนำบอนสี ทีละกระถางนะคะท่านผู้ชมทีละต้นนะคะ มาต้นนี้ก่อนนะคะ ด้านนี้เป็นพริกเกลือนะคะพริกเกลือไซส์นี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาทมี3ใบ3ใบบ้าง2ใบ2ใบกำลังกลางหลอดด้วยนะคะ อยู่ที่100 บาทนะคะพริกกับเกลือนะนี่นะคะพริกเกลือนะคะ100 บาทค่ะ ต่อมาเป็น ศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองกระถางนี้มี3ต้นนะคะกระถางนี้มี3ต้นกระถางนี้หลุดจองไปแล้วนะคะ น่าจะมีติดด่างมี ศิลาหุ้มทองนะคะ หน้านี้นะคะ หน้าสวยๆเลยค่ะ3ต้นป้าแมวขายให้อยู่ที่400 บาทนะคะ กระถางนี้400 บาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นชมพูทวีปป้ายสวยๆแบบนี้เลยอยู่ที่350นะคะ350 บาทค่ะ ศิลาหุ้มทองหน้าชมพูสวยๆแบบนี้นะคะ กระถางละ350 บาทค่ะต้นเดียวนะคะ350 บาท ค่ะ นี่นะคะชมพูทวีป นี่ก็350 บาท อับสรนะคะอับสร ป้ายติดป้ายสวยแบบนี้นะคะอยู่ที่300 บาทค่ะอับสรสวรรค์ค่ะ300 บาท รัตนสินหลอดใหม่มาสวยมากเลยนี่นะคะมีเหลือกระถางเดียวนะคะ350 บาทค่ะรัตนสินนะคะ ส่วนกระถางนี้ เอาไปอยู่ที่250 บาทนะคะรัตนสินนะกระถางนี้เล็กกว่ากระถางเมื่อกี้นิดหน่อย250 บาท องค์หญิงทอฝันป้ายสวยแบบนี้นะคะ ป้ายสวยแบบนี้กระถางอยู่ที่400 บาทนะคะองค์หญิงทอฝัน400 บาทค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะเป็นมนต์สวรรค์ค่ะมนต์สวรรค์อ่ะวันนี้ป้าแมวมีมาแบ่งปันให้นะคะมนต์สวรรค์สวยๆเลยทุกกระถางเลยนะคะมนต์สวรรค์นี่นะคะ มนต์สวรรค์ป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะวันนี้แบ่งปันให้ราคาถูกเลยนะคะแบ่งปันให้ท่านผู้ชมขาบางต้นนะคะบางต้นเขามีใบเดียวถ้าท่านผู้ชมไม่รับใบเดียวก็บอกนะคะนี่นะคะใบเดียวแล้วเขาก็แทงหลอดมาใหม่นะคะมนต์สวรรค์นะคะ150 บาทสวยมากค่ะ นี่นะคะ150 บาทแต่ส่วนมากจะมี3ใบนะคะ3ใบขึ้นนะคะมนต์สวรรค์นี่นะคะหน้าสวยๆเลย นี่นะคะมนต์สวรรค์150 บาทนะคะท่านผู้ชม มนต์สวรรค์150 บาทนะคะ อันนี้น่าจะเป็นดาวเหนือมากกว่าแต่เก็บไปก่อนนี่นะคะ3ใบนะคะท่านผู้ชม150 บาทนะคะมนต์สวรรค์นะคะป้าแมวแบ่งปันให้นะคะวันนี้ ค่ะต่อมาเป็นเพชร7สี ด่างแล้วนะคะมีด่างมาแล้วนี่ กระถางนี้นะคะกระถางที่ป้าแมวยกนี่ ให้อยู่ที่300 บาทนะคะกระถางนี้ให้300 บาทนะคะท่านผู้ชม300 บาทค่ะ นี่ด่างมา2ใบนะคะ2ใบด่างแล้วเอาไปอยู่ที่250 บาทจ้ะ อันนี้ก็250 บาทนะคะ250 บาท ค่ะ อันนี้200นะคะมีด่างมาหน่อยหนึ่ง200 บาทกระถาง200 บาทมี2กระถางนะคะเพชร7สียังไงเขาก็ต้องด่างท่านผู้ชมขาป้าแมวเลี้ยงมาคือป้าแมวรู้เลยเพราะว่าเขา ต้นโตไปเรื่อยๆยังไงเขาก็ด่างแน่นอนนะเพราะพ่อแม่พันธุ์เขาด่างมานะคะ นี่จากป้าแมวจากเลี้ยงมาที่ไม่ด่างนะคะด่างใบเดียว นี่ท่านผู้ชมดูจากใบแรกเลยป้าแมวเก็บไว้ให้ดูนะคะด่างใบด่างนิดเดียวป้าแมวซื้อมานะด่างนิดเดียวค่ะป้าแมวก็เลยเก็บไว้ นี่ ต่อมาเขาด่างแบบนี้เลย เหมือนต้นนี้ค่ะเหมือนต้นนี้ นี่ หลอดใหม่มาด่างแบบนี้ที่แรกมา ด่างนิดเดียว นี่นะคะ FC ทุกท่านดูนะคะ ใบนี้เนี่ยนะคะต้นนี้กระถางนี้นะคะด่างมานิดเดียวเห็นไหมคะด่างมาอย่างละนิดละหน่อย เห็นไหมคะใบนี้แทบไม่ด่างเลย ใบล่างยิ่งไม่ด่างเลยเห็นไหมคะใบล่างยิ่งไม่ด่างเลยเนี่ยใบนี้มาแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะ ด่างเหลืองมาแล้วค่ะ นี่นะคะกัดมาแล้วกระถางนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่500 บาทนะคะกระถางนี้นะคะ500 บาทค่ะรับรองว่ายังไงก็ด่างแน่นอนค่ะจะด่างเหมือนต้นนี้ด้วยนี่นะคะเหมือนกระถางต้นนี้ที่ป้าแมวเลี้ยงมาป้าแมวเลี้ยงคือต้องการสังเกตดูว่าเขาจะเป็นยังไงและได้อธิบายให้ FC ฟังได้นะคะนี่นะคะจากใบล่างมาคือด่างนิดเดียวนะคะต้นนี้นะเนี่ยด่างนิดเดียว ต่อมาก็ด่างปะปลายแบบนี้ค่ะ เนี่ย นะคะด่างปะปลายมาแบบนี้ ด่างมาแบบนี้นี่ใบนี้ก็ไม่ด่างเท่าไหร่ต่อมาด่างครึ่งเลยค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ป้าแมวก็เลยเก็บเขาไว้ดูค่ะต้นนี้กระถางนี้ท่านผู้ชมดูนะคะจากไม่ด่างด่างใบแรกมานะคะนี่ใบสองมานิดนึงอันนี้3 4ยังไม่ด่างป้าแมวก็เลยจะเก็บต้นนี้ไว้ดูว่า ต่อไปเขาจะด่างไหมนะคะค่ะต้นนี้ป้าแมวขายให้500 บาทนะคะด่างแบบนี้นะ500 บาทค่ะ ค่ะ ส่วนลุ้นด่างอยู่ที่100 บาทนะคะลุ้นด่างอยู่ที่100 บาทนี่นะคะลุ้นด่าง100 บาทค่ะ ต่อมาเป็นศิลานักปราชญ์ค่ะศิลานักปราชญ์นี่นะคะศิลานักปราชญ์กระถางนี้มี2ต้นนะคะ กระถางนี้มี2ต้นป้าแมวขอ350 บาทนะคะกระถางนี้มี2ต้นนะคะถ้าว่าต้นเดียวป้าแมวก็ขายอยู่ที่200 บาท2ต้นนะคะขอ350 บาทจ้ะกระถางนี้นะคะ ศิลานักปราชญ์ค่ะ350 บาท หนุมานจองถนนของป้าแมวต้นละ100 บาทนะคะกัดสีสวยนะคะท่านผู้ชมกัดสีสวยมาก100 บาท ต่อมาเป็นตะเคียนทองนะคะตะเคียนทองสวยๆแบบนี้เลยป้าแมวแบ่งปันให้อยู่ที่200 บาทนะคะตะเคียนทอง200 บาทจ้ะ ด้านนี้เป็นต้นแม่เหลืองด่างเกยชัยนะคะเหลืองด่างเกยชัยต้นลูกอยู่นี่นะคะต้นลูกอยู่นี่นะคะต้นลูกก็เหลืองด่างมาแล้วนะคะด่างสวยฮาร์ปด้วยกระถางนี้ไป500 บาทนะคะ500 บาทค่ะ มี2กระถางนะคะอันนี้ก็500 บาทนะคะมี2กระถางจ้ะ สีมหาโพธิ์บอนป้ายแบบนี้ ติดกัดสีแล้วนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่200 บาทนะคะกัดสีแบบนี้แล้วสวยๆจ้ะ เมืองใหม่สวยมากค่ะกระถางนี้สวยจริงๆอยู่ที่400 บาทนะคะเมืองใหม่สวยสวยค่ะ อันนี้เป็นบอน เป็นบอนใบไผ่แต่ป้าแมวเรียก ไผ่มณฑาทองนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละ100 บาท ไผ่มณฑาทองปลาบูทอง เหลืออยู่กระถางเดียวค่ะ150 บาทค่ะปลาบูทองนะคะ ไผ่มณฑาทองมีอยู่4กระถางนะคะ กระถางละ100 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นอัปสรสวรรค์นะคะอัปสรสวรรค์ ลุ้นป้ายนะคะลุ้นป้ายเนี่ยเขาก็มีป้ายมาบ้างแล้วนะคะ กระถางละ100 บาทนะคะอัปสรสวรรค์ค่ะกระถางละ100 บาทนะคะค่ะ100 บาทสวยๆนะคะอัปสรสวรรค์นะคะ100 บาทค่ะ ชายชนของป้าแมวก็อยู่ที่กระถางละ200 บาทนะคะนี่นะคะมีป้ายมาแล้วนะคะ200 บาท ป้ายแดงมาแล้วนะคะชายชนนี่2ใบป้าย3ใบป้ายนะคะ200 บาทค่ะของป้าแมวนะคะ ชายชน200 บาท ส่วนชายชนลุ้นป้ายอยู่ที่กระถางละ70 บาทนะคะ มาด้านนี้รัตนมาลีรัตนมาลีจะสวยมากค่ะ รัตนมาลีนะคะป้าแมวแบ่งปันให้อยู่ที่กระถางละ70 บาทนะคะรัตนมาลีเป็นบอนสวยนะคะ ต้นนี้เป็นต้นพี่นะคะต้นพี่เขากัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะเม็ดเขาเริ่มมาแล้วนะนี่ต้นพี่นะคะป้าแมวเก็บไว้ให้ดูก่อนนะคะต้นนี้นะ ขายต้นน้องๆไปก่อนนะคะ70 บาทค่ะ ต้นแม่สีสวยแบบนี้เป็นพระโมคคัลลานะคะ พระโมคคัลลา นี่เป็นสีกระดูกใบชัดเจนนะคะเขาจะกัดสีสวยมากนี่นะคะ พระโมคคัลลานะคะ นี่นะคะป้าแมวมีต้นลูกมาแบ่งปันนะคะ เป็นไม้ผ่าหัวนะคะ เริ่มเขาจะกัดสีมาแล้วนะคะ ขายให้อยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ นี่กระถางละ100 บาทนะคะ พระโมคคัลลานะคะ เป็นไม้ที่เก่าแก่และหายากนะคะ มี5กระถางนะคะ ของป้าแมวนะ วันนี้นะ มี5กระถางค่ะ ต่อมาเป็นรวยล้นฟ้าบ้านคุณโอฝากไว้นะคะ รวยล้นฟ้ากระถางละ50 บาทนะคะ กระถางละ50 บาทค่ะ อ่ะ ต่อมาด้านนี้เป็นลูกไม้ฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะ กอแบบนี้เลย ฟอร์มละ50 บาทนะคะ ฟอร์มละ50 บาท นี่นะคะ ดูกันนะคะ50 บาททุกกระถางนะคะ กระถางนี้หลุดจองไปแล้วนะคะ หลุดจองไปแล้วที่ว่าใครๆก็ถามว่ามีต้นสีเหลืองติดมาในนะคะ50 บาทเหมือนกันนะคะ นี่กระถางละ50 บาทนะคะ50 บาททุกกระถางนะคะ ไม้ของคุณโอ๊ตฝากมานะคะ นี่ท่านผู้ชมดูสิคะป้าแมวกู้บอนได้เป็นบางส่วนนะคะ กู้ได้เป็นบางส่วนเลย โอ้โห เล่นเอาซะลอยแล้วกระถางก็คว่ำไปหมดเลยได้มาแค่นี้ค่ะเหลือที่เหลือได้แค่นี้นะ นี่นะครับด้านนี้ก็เป็นไอจเลสนะคะใจไอจเลสกระถางละ70 บาท นางไหม70 บาท บันดาลทรัพย์โอ้กระถางนี้ มีสี่หรือ5ต้นนะคะ ประมาณนี้นะกัดสีแล้วนะคะ บันดาลทรัพย์อยู่ที่350 บาท ทวีลาภ อยู่ที่100 บาทนะคะ ทวีลาภนะคะ ไปกันเรื่อยๆเลยนะ ขุนศรีโคชคงกัดสีแบบนี้แล้วนะคะป้าแมวขายให้100 บาทนะคะ แล้วก็มีด้านนี้ก็เริ่มมาจะกัดสีแล้วนะขุนศรีโคชคง100 บาท ไซส์โตแล้วนะคะ มี3กระถางนะคะขุนศรีโคชคง100 บาท แล้วมีนางสวาหะอยู่1ต้นเอาไป100 บาทนะคะ นางสวาหะ100 บาทจ้ะ ค่ะ มาด้านนี้เพชร7สีกัดเริ่มกัดสีแบบนี้แล้ว อยู่ที่100 บาทเหมือนกันนะคะ100 บาทจ้ะ ค่ะ ไก่ชวนประคอง80 บาท เทพอักษราลุ้นด่างนะคะ เทพอักษราลุ้นด่างอยู่ที่กระถางละ100 บาท ได้เป็นบางส่วนเลย ค่ะ ต่อมาหนุมานเข้าเฝ้าจ้ะกระถางละ100 บาทหนุมานเข้าเฝ้า100 บาท สาวสันกำแพงกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไป ป้าแมวขายให้70 บาทเลยค่ะ สาวสันกำแพง70 บาท ผีเสื้อสมุทร70 บาท นี่นะคะ วันนี้เลให้เลยนะ70 บาทนะคะ คุณหญิง70 บาทค่ะคุณหญิง70 บาท ต้นนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะเป็นฟอร์มกอเลยนะคะจำชื่อไม่ได้จริงๆเลย ไม่รู้ชื่ออะไรป้ายชื่อมันหล่นหายไปกับน้ำเลย มีชื่อต้นนี้ โอ้ อะไรนะโอ้มีชื่อติดเลยเดี๋ยวอ่านที่ คิดว่าหล่นไปกับน้ำ อะไรมันอ่านไม่ออกท่านผู้ชมคะมันอ่านไม่ออกเนาะ มันละลายไปหมดแล้วนี่นะคะต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่150 บาทนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะจำไม่ได้เลยอ่านไม่ออกด้วย150 บาทเดี๋ยวต้องไปตามหาชื่อต้นนี้ สาวเมืองสิงห์นะคะสาวเมืองสิงห์เอาไป150 บาทนะคะมี3ใบนะคะสาวเมืองสิงห์150 บาท โอ้มันกู้มา ไอ้นั้นมากลำบากมากไก่แก้วไพฑูรย์70 บาท70 บาทค่ะ กวนอูนะคะกวนอูไซส์นี้50 บาทนะคะมีอีกไซส์หนึ่ง40 บาทมีนะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูไซส์40 บาทนะ มาด้านนี้เป็นไก่อัมพันธ์นะคะวันนี้ไก่อัมพันธ์ป้าแมว นี้ได้มาขณะแค่นี้นะคะท่านผู้ชมขนมาจากข้างบนได้แค่นี้แล้วก็ไม่มีแล้วนะคะหมดแล้วนะไก่อัมพันธ์อยู่ที่150 บาทค่ะกระถางละ150 บาทนะคะไก่อัมพันธ์ นี่นะคะกวนอูไซส์40นี่นะคะเขาก็สูงแล้วนะคะไม่ใช่ baby นะ40 บาทเป็นแบบนี้นะคะกวนอู แล้วกระถางนี้มีตะละแม่กระสุมากับ หงสุวรรณนะคะ2ต้นป้าแมวขออยู่ที่80 บาทนะคะหงสุวรรณกับตะละแม่กุสุมา80 บาทจะมี2ต้นค่ะ ส่วนหงสุวรรณ50 บาทของป้าแมวก็มีนะคะ นี่เป็นชายชนลุ้นป้ายนะคะชายชนลุ้นป้ายกระถางละ70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ สีปาดก็70 บาทนะคะมีกระถางเดียว นี่เป็นพระปางโพยไพรพระปางโพยไพรอยู่ที่50 บาท ไม่มีแล้วนะคะมีหนึ่งคันนี้นะไอยเลศนะคะค่ะป้าแมวก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าแมวตลาดบอนสีนะคะท่านผู้ชม ค่ะเบอร์ของป้าแมวนะคะ0932861189นะคะอีกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวป้าแมวจะติดลงไว้ให้ท้าย คลิปนะคะท่านผู้ชมค่ะของป้าแมว add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะโทรหาป้าแมวได้นะคะถ้า เบอร์ไหนไลน์ไหนที่ป้าแมวยังไม่ตอบกลับเดี๋ยวป้าแมวตอบกลับนะคะบางทีป้าแมวก็ไปยังไปทำต้นไม้บ้างแล้วก็ตอบ FC บ้างนะคะป้าแมว ทำสิ่งใดผิดไปหรือส่งของไม่ครบอะไรไม่ครบเดี๋ยวโทรมาหาป้าแมวนะคะป้าแมวส่งตามให้นะคะป้าแมวก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีและขอขอบคุณ FC ทุกท่านสวัสดีจ้า